สวัสดีครับ ผมณรงค์ซื้อขายรถมือสอง วันนี้จะพาชมรถสิบล้อดำสองเพลา ฮีโน่ เอฟ เอ็ม สาม เอ็ม นะครับสำหรับคันนี้ เป็นรถที่ลูกค้าสั่งทำลาย สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ทางทีมงานก็เตรียมเช็ครถ เตรียมส่งรถลูกค้านะครับอำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมินะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ให้ความไว้วางใจกับทีมงานของณรงค์ซื้อขายรถมือสองนะครับ รถที่ร้านนะครับยังมีให้เลือกชมอีกเยอะแยะมากมายหลายรายการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถที่ร้านนะครับกำลังมองหารถไว้ใช้งานอยู่นะครับ โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ห้า แปด สี่ สี่ หก นะครับ เข้าชมรถทดลองขับได้ที่อำเภอพุทไธสงข้างปั้มบางจาก ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถที่ร้านยังมีให้เลือกชมอีกเยอะครับ ช่องทางการออกรถนะครับ มีออกได้ทั้งระบบผ่านโรงงานน้ำตาลนะครับ ระบบผ่านธกสนะครับ หรือว่าจะเป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือเป็นระบบเงินสดนะครับ จัดไฟแนนซ์เราจัดกันง่ายๆนะครับ อนุมัติเร็วเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็โทรสอบถามได้ ฝากพี่น้องทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ